สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก YouTube Channel และ Facebook Fanpage Tarot by Luktan ค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card กันค่ะ ใน topic ที่ว่าเขาจะชัดเจนกับเราไหมนะคะ แล้วจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ กติกามีไพ่ทั้งหมด สาม ใบค่ะ ใบที่ หนึ่ง ใบที่ สอง และใบที่ สาม นะคะ ตั้งสมาธิแล้วเลือกเลยนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่ หนึ่ง ค่ะ คุณได้ไพ่ Four of Wands นะคะ และอีกใบหนึ่งเป็น Ten of Pentacles ค่ะ อันนี้นะมั่นคงค่ะ มีความมั่นคงนะคะ มีการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ไปในทิศทางที่ดีมากๆ บางคนอาจจะหมายถึงการไปถึงการมั่นหมายแต่งงานเลยก็ได้ค่ะ เป็นครอบครัวกันได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ แต่มองว่าเขาได้ไพ่ Page of Swords นะคะ และอีกใบหนึ่งนะคะเป็น Three of Cup ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนคนนี้เนาะอาจจะยังไม่จริงจังกับเรานะคะ ก็คือยังความสัมพันธ์ยังเป็นเด็กๆอยู่ค่ะ ยังต้องพัฒนาอีกเยอะนะคะ แล้วถามว่าสามถ้วยขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะมองว่าอยู่ไปกันเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สามค่ะ คุณได้ไพ่ The Sun นะคะและ Wheel of Fortune ค่ะ แต่มองว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะมีความชัดเจนมากขึ้นได้นะ แล้วก็มีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้เหมือนกันค่ะ ใครได้ไพ่ใบไหนนะคะ ก็เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจ กดติดตามให้พี่ลูกตาลด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ